ตามกันต่อครับ ครับ มื้อนี้ก็จะมาลงเลขเด่นล่างประจำงวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ครับ เด่น 17 มกรา 2568 ครับ เด่นสูตรที่ 1 ครับ 0 2 3 5 6 0 2 3 5 6 สูตรที่ 2 2 5 6 7 8 2 5 6 7 8 ครับ สองสูตรชนกันครับ ชนเลข 2 5 6 ชนสามตัว ชนเลขดับ เลขเด่นชนเลขดับครับ โอ้ นี่ 6 ดับ แต่ว่ามันมาชนกับเลขเด่นเนาะครับเนาะ ก็ต้องเอาไว้ก่อน เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 2 กับ 5 ครับ อันนี้เลข 2 นะครับ 2 เด่น 2 กับ 5 ครับ โอ้ย เลข 2 ก็คือเลข 9 แถวนี้ เด่น 2 2 กับ 5 ครับ เด่น 2 กับ 5 เลขวิ่งบ่มีครับ จับคู่ 05 82 85 83 สุดรองเนาะ ก่อนนี้สุดรองก็จะมี ถ้า 6 มาเนาะครับ ถ้า 6 มันดับบ่อยู่เนาะครับเนาะ 6 ดับบ่อยู่ ถ้ามา 6 ก็จะมี 65 63 64 68 ครับ ครับ เด่นสามคู่ครับ ชุดเด่นสามคู่ 82 83 05 ครับ ครับ แคปหน้าจอเด้อครับ ครับ สำหรับหวยเด่นล่างประจำงวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ครับ เด่น 2 ตัวมา 1 ตัว เด่น 2 กับ 5 ครับ ส่วนเลขจับคู่ก็มี 05 82 85 0 82 85 83 ครับ 65 63 64 68 ครับ ชุดเด่นก็มีสี่คู่ครับ 05 82 85 83 ครับ ส่วนเลข 6 นี่มันเป็นเลขติดดับเนาะครับเนาะ แต่มันเป็นเลขเด่นก็เลยเอามาลงนำเนาะครับ ว่ามันเด่น ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสิน พารวยนำเด้อครับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ